ตอนนี้กินจนเปื่อยหมดละ รื้อ รื้อโรงเรือนออกโล่งเลย เดี๋ยวจะจัดใหม่ ต้นไม้ไม่ได้รดน้ำ เดี๋ยวจะจัดใหม่ ส่วนไม้ไผ่นี้เก็บไว้ใช้งานได้อยู่ โล่งเลยค่ะนี่ อันนี้ก็จะเศษเหล็กนี่ก็จะเอาไปขาย เอาไปแลกเป็นเงินกี่บาทเราก็เอานะคะ โล่งเลย โล่งเลย เราจะจัดสวนเราใหม่นะคะ ต้นชมพู่ โอ้ย รก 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 เดี๋ยวทำใหม่ให้หมดเลย เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะคะ ก็ทำไว้ประมาณนี้ก่อนนะคะ เอาโรงเรือนออกเนี่ย เอาโรงเรือนออกแล้วก็จัดวางไว้แบบนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำอีกทีหนึ่ง ยังไม่ลงตัวนะคะ ตั้งไว้คร่าวๆ ก่อน ประมาณนี้ ยังไม่รู้ว่าจะจัดยังไง ยังรกๆ อยู่เลย เดี๋ยวก็ลงตัวเนาะ ส่วนมุมนี้เดี๋ยวก็จะเคลียร์ทำใหม่หมดเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกัน สวัสดีจ้า ทำข้าวต้มกินนะคะวันนี้ อุ๊ย ปลาดีละ อุ่นปลาย่าง อุ่นปลาย่างเนี่ย วันนี้ทำข้าวต้มหม้อหนึ่ง ทำสวนยังไม่เสร็จนะคะ ฝนตก เลยขึ้นมาทำข้าวต้มกิน ข้าวต้มไก่ใส่ตำลึง ไข่สองฟอง โอ้ย ร้อน ยกไม่ได้ร้อน เราทำข้าวต้มไก่ ไก่หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็ใส่ตำลึง และใส่ไข่ห้าฟองนะคะ ตอนนี้เราตักไข่ออกมาสองฟอง มากินต่อ นี่ไก่อบ มืด อร่อย กินร้อนๆ อร่อย วันนี้ฝนน่าจะตกทั้งวันนี้เลย สบายท้องเลย สดร้อนๆ ยังเหลืออีกเยอะเลย กินได้ถึงมื้อค่ำ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆ ถ้าฝนไม่ตกก็จะไปลงงานสวนต่อ ทำให้เสร็จ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนที่เข้ามารับชมแม่รัตน์นะคะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ สวัสดีจ้า